เรามาแอบดูเด็กดูดนมกัน อายุ5 ขวบละ จะ6 ขวบไปแล้ว ยังดูดนมขวดอยู่เลยอ่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ทำแกล้งหลับอีกต่างหาก ดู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 ดนมขวด อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้อร่อย ชื่นใจไหม ได้กินนมขวดแล้วชื่นใจไหม ชื่นใจ เราจะเลิกนมขวดได้เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ ฮะ จะ6 ขวบอยู่แล้วอ่ะ ฮะ จะเลิกกินนมขวดได้เมื่อไหร่ ฮะ ดูนอนดูดเฉยเลย โตเป็นสาวแล้วอ่ะ ยังดูดนมขวดอยู่เลยอ่ะ เพื่อนๆดูเลย น้องกัสยังดูดนมขวดอยู่เลย <laughs> ไม่ต้องแอบเลย <laughs>